สวัสดีครับ Komutsu Tips วันนี้ผมมีทิปสั้นๆง่ายๆของสายต่อดิบมาให้ลองกัน ก็คือการลบรอยที่เกิดจากการฉีดเพื่อขึ้นรูปของพลาสติกในชิ้นส่วนของกันพลาเรานั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุจากการ ที่รอยพวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากขั้นตอนกระบวนการผลิตที่ค่อนข้างจะซับซ้อน แล้วก็มีปัจจัย ที่ต้องควบคุมมากมายหลายอย่างด้วยกัน ดังนั้นรอยพวกนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะครับ สำหรับบางคนก็อาจจะใช้การพ่นเคลียร์เข้ามาช่วยเพื่อให้รอยพวกนี้หายไป แต่ สำหรับบางคนที่ไม่ได้ใช้การพ่นเคลียร์ทำยังไงเนี่ยครับ ผมจะให้ดูรอยที่เกิดขึ้น เป็นรอยลักษณะนี้ครับ ถ้าซ้อนสะท้อนไฟก็จะเห็นค่อนข้างจะชัดเนาะ เป็นรอยขีดขีดบางๆนะครับ ผมก็ใช้ฟองน้ำตัวนี้ครับ ฟองน้ำขัดเล็บ ซึ่งจะเห็นว่า ด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ พื้นผิวที่มันมาก อีกฝั่งก็จะเป็นพื้นผิวด้าน ผมใช้ฝั่งที่เป็นด้านเนี่ยครับ ขัดก็ใช้เวลาไม่นานครับ ขัดก็แป๊บเดียว1วินาทีได้มั้ง <laughs> ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่า นี่จะเอาด้านที่เป็น ฝั่งที่เป็นด้านเนาะขัด อันนี้รอยมาดูนะ โอเค เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าฝั่งที่ เรา ใช้ฝั่งที่ด้านขัดเข้าไปนั้นเนี่ย นะครับ รอยก็จะหายไป ถ้าเกิดเราลอง ทำความสะอาด เช็ดหน่อย เนี่ยครับ รอยที่เกิดขึ้นจากการฉีดพลาสติกตอนขึ้นรูปก็หายไปแล้วครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่เรา ขัดโดยใช้ฝั่งที่ด้านเนี่ย ขัดไปแล้วเนี่ยพลาสติกก็จะ ถูกกินค่อนข้างจะน้อยมากครับ คือแทบจะไม่ค่อยต่างจากของเก่าเท่าไหร่เลยเนาะเนี่ยครับจะเห็นว่าตรง พื้นที่บริเวณน็อตเนี่ยครับกับตรงที่ตรงกลางโล่เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมีส่วนที่แตกต่างกันนิดหน่อย นะครับบางคนที่ชอบ ผิวด้านก็อาจจะขัดทั้งแผ่นเลยก็ได้ เนาะความหยาบ ของผิวตรงเนี้ยมันเทียบกับกระดาษทรายก็อยู่ที่ประมาณเบอร์ 1,000 แต่เนื่องจากวัสดุมันคนละอย่างกันเนาะตัวนี้เป็นฟองน้ำดังนั้นเนี่ยการใช้งานมันก็น่าจะนุ่มแล้วก็ได้เนียนกว่า ตัวกระดาษทราย อันนี้กระดาษทรายผมเองนี่ก็ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ประสบการณ์การใช้กระดาษทรายของผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเลเวล0เลยเนาะเพราะตั้งแต่ต่อมาเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้กระดาษทรายเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการเป็น modeler เนี่ยผมว่ายังไงกระดาษทรายก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ ส่วนเลเวลผมคือรีวิวเวอร์สายดิบก็เอาฟองน้ำไปก่อนเนาะ ถามว่าอีกฝั่งหนึ่ง ของ ตัวฟองน้ำขัดเล็บเนี่ยตัวเนี้ย มันคืออะไรมันก็คือตัวที่เป็นขัดมันขัดขึ้นเงานะครับสำหรับคนที่ชอบ ให้ผิวกันพลาของเรามีลักษณะเงามันเนาะเราก็สามารถขัดได้เลยตรงนี้มันความละเอียดเทียบกับกระดาษทรายก็ อยู่ที่ประมาณเบอร์ 4,000 มันละเอียดมากเลยเนาะเดี๋ยวลองดูกันนะ ขัดก็ขัดไปเลยครับ นี่ครับ ก็เห็นว่า ความมันที่เกิดขึ้น มันทำให้ผิวของกันพลาของเรากลับมามันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะมันกว่าปกติด้วย นะครับแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ครับ ตัวรอยที่เกิดจากการฉีดพลาสติกครั้งแรก มันหายไปละเราแทบไม่เห็นเลย แต่ว่าถ้าสงสัยเรื่องของว่า เวลาเราขัดมันแล้วเนี่ยมันขึ้นกว่าเดิมยังไงเดี๋ยวผมจะให้ลอง ขัดตัวนี่ดูเนาะ ปีกของ nightingale เนาะ เดี๋ยวผมจะลองขัดดูว่า ลองเทียบกันสิฝั่งที่ไม่ได้ขัด กับฝั่งที่ขัดจะมีความมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมขัด ฝั่งนี้กันแล้วกัน เรามาดูกัน แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าสังเกตตัวของผิวสะท้อนที่บนปีก nightingale สีแดงเนี่ยครับ จะเห็นว่าสะท้อนออกมาเป็นลักษณะของสีขาวเนาะเป็นสีขาวเป็น เขาเรียกอะไรเป็นขาวขุ่นๆเพราะว่าเนื่องจากว่าฝั่งเนี้ยมันเป็นพลาสติกที่ยังไม่ได้ขัด มันจะมีความด้านและความมันอยู่ในตัวมัน ดังนั้นการ สะท้อนของแสงก็จะเป็นลักษณะของการกระเจิง เป็นรูปแบบที่ไม่แน่นอนดังนั้น มันจะทำให้เห็นว่าเป็นลักษณะของการด้านยังเป็นด้านอยู่ แต่เรามาดูฝั่งที่เราขัดเนาะ เนี่ยครับสังเกตตรงนี้ก็ได้ครับง่ายๆ ตรงเดี๋ยวหามุมหน่อยมุมนี้แล้วกันเห็นไหมฮะ ตัวแสงไฟเป็นริงไลท์ของผมเนี่ยครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะโผล่มาชัดเจนเลยเห็นชัดมาก เพราะเนื่องจากผิวมันมัน และมันสะท้อนแสงได้ดีแสงที่ตกกระทบและสะท้อนกลับไปเนี่ย จะค่อนข้างเป็นรูปแบบที่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยจะเห็นวงแหวนค่อนข้างจะชัด มันคือความแตกต่างกันระหว่าง ด้านที่ ยังไม่ได้ขัดกับด้านที่ขัดแล้วเนาะสำหรับใครที่ชอบให้ผิวกันพลามันเนี่ยก็สามารถเอาตัวฝั่งที่เป็นขัดมันนี่แหละ ขัดได้เลยทั้งชิ้น ทำให้กันพลาของเราเนี่ยมีความ มันวาวมากขึ้น แล้วก็ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราเอาชิ้นส่วนเนี่ยลองพ่นเคลียร์มันเข้าไปเนาะเคลียร์มันวาวกลอสเข้าไป ก็อาจจะได้เห็นผล ของความมันที่แตกต่างอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง Ring Bell All ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับทิปของผมวันนี้เข้าหมดลงแล้ว ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ